สวัสดีครับทุกคนนะครับที่ติดตามทาง Facebook ช่วงนี้ผมจะโพสต์เยอะนิดหนึ่ง เอาจริงแล้วเนี่ยผมต้องการที่จะให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะฮะการทำงานของสบคมันมีความสำคัญในการควบคุมการระบาดของโรคนี้ แต่ว่าประเด็นมันแค่อยู่ที่ว่าเขาดูตัวเลขที่เขาแถลงทุกวันหรือเปล่า ตัวเลขที่สบคแถลงทุกวันถ้าคุณพลอตเป็นกราฟออกมาเนี่ยมันค่อยๆปรับลดลงทุกวัน มันปรับลดลงจนจนถึงขั้นที่ผู้ติดเชื้อรายวันในแต่ละวันเนี่ยมันต่ำกว่าสิบแล้ว และในแต่ละวันก็มีผู้ซึ่งรักษาหายออกจากโรงพยาบาลเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าสิบ ยี่สิบ สามสิบคนในแต่ละวัน คือโรคนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่คุมอยู่แล้ว นะผมไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ ของความที่โรคนี้มันอันตรายในแบบที่มีอัตราการเสียชีวิตซึ่งสูงในระดับซึ่งจำเป็นต้องล็อกดาวน์ขนาดนี้หรือเปล่านะ ประเด็นนั้นเป็นอีกดีเบตหนึ่งนะฮะและดีเบตกันได้นะฮะอย่าคิด ว่าที่สวีเดนทำเนี่ยผิดนะฮะ แล้วแล้วคนไหนที่ผมบอกว่าให้ปลื้มสุดโต่งเรื่องนี้ผมไม่สุดโต่งเรื่องนี้ ผมเอือมมากกับนโยบายที่ห่วยแตกของรัฐบาลตั้งแต่ต้น ย้อนกลับไปดูตอนนั้นเนี่ยถ้าผมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยใครคือคนแรกที่บอกให้ยกเลิกเที่ยวบินต่างๆที่บินเข้ามาจากจีน ใครที่บอกว่ารัฐบาลนี้ตอนนั้นเห็นแก่นักท่องเที่ยว ตอนแรกในช่วงที่ ดับเบิลยู เอช โอ ยังไม่ได้เตือนเนี่ยนะฮะ ดับเบิลยู เอช โอ รอบนี้ช้ามาก ดับเบิลยู เอช โอ ช้าไต้หวันเนี่ยเร็วกว่าเขาส่งคนเข้าไปตรวจดูและเขารู้ว่านี่เป็นโรคซึ่งระบาดระหว่างคนสู่คนได้ ทำไมรู้อย่างนั้นตั้งแต่ช่วงแรก รู้อย่างนั้นตั้งแต่ช่วงแรกตั้งแต่เดือนมกราคมเพราะว่ามีแพทย์พยาบาลที่อู่ฮั่น ที่เขาป่วยจากการพบปะ ดูแลรักษาอาการ ของผู้ป่วยแพทย์ที่อู่ฮั่นเขาเลย ล้มป่วยไปด้วยเขาติด ไต้หวันทราบแต่จีนพยายามปกปิดในช่วงแรก ดับเบิลยู เอช โอ รอบนี้เดินตามก้นจีนขออภัยทรัมป์พูดถูกในเรื่องนี้ งั้นโทษทีฮะรายการ The Daily Dose ที่ผมจัดที่ Voice ที วี เนี่ยรวมทั้งใน Facebook ผมเนี่ย เร็วกว่า ดับเบิลยู เอช โอ ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะตอนแรกนะฮะไม่ไม่ต้องได้เข้ามาแล้วนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย ไม่มีเชื้อเข้ามาตั้งแต่แรก คุณต้องปิดบ้านปิดเมืองตั้งแต่ตอนนั้น แต่ด้วยความห่วยแตกเนี่ยปล่อยให้ไวรัสเข้ามา แล้วผมก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่าถ้าถึงเวลาปล่อยให้ไวรัสเข้ามาแล้ววันหนึ่งจะต้องมานั่งปิดบ้านปิดเมืองปิดกิจกรรมทางสังคม ปิดโรงเรียนลูกๆหลานๆของเรา เรียนหนังสือกันไม่ได้ต้องมานั่งอยู่ในบ้านออกกำลังกายก็ไม่ได้ คนชราจะออกไปออกกำลังกายในสวนสาธารณะก็ทำกันไม่ได้ ที่แย่อย่างทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะรัฐบาลนี้ตอนแรกช้า คราวนี้ไม่เป็นไรหลังจากนั้นเนี่ยพอรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลนี้ดีเลย์ทุกเรื่องนะฮะและถ้าไม่ด่าเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ด่าก็ไม่ดิ้น เรื่องหน้ากากเนี่ย เขาวิงวอนให้ซื้อแจกตั้งแต่มีปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว แล้วก็ไม่ซื้อแจก โทษทีฮะ ไอ้งบประมาณอนุมัติรอบนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านมหาศาลเนี่ยทำไมคุณไม่เอาไปจัดสรรซื้อ เฟซชิลด์แจกประชาชน เป็นผมเนี่ยนะฮะ แจกเฟซชิลด์ให้กับเด็กนักเรียนทุกคนไปโรงเรียนได้ ซื้อโต๊ะนักเรียนแบบที่กั้นพลาสติกเหมือนโต๊ะสอบอะ ไว้ทุกโรงเรียน เอาเด็กมาก่อน นี่เป็นหนึ่งในรัฐบาลที่ห่วยที่สุด ตั้งแต่ประเทศชาตินี้เคยมีมา และนี่คือวิกฤตเศรษฐกิจ ที่ man-made ทำไมมัน man-made มัน man-made เพราะว่าจริงๆแล้วรอบนี้เนี่ยถ้าบริหารเป็นเนี่ยนะฮะ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะพัง แต่ว่ามันจะแค่นั้น มันมีวิธีการบริหารสถานการณ์ให้ไม่แย่อย่างนี้โดยที่ปิดกิจกรรมบ้านเมืองเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ถ้าคุณจะปิดสนามมวยชั่วคราวคุณจะปิดสถานบันเทิงชั่วคราว คุณจะไม่ให้มีการจัดคอนเสิร์ตไม่ต้องมีอีเวนต์ดังนั้นไม่มีใครเขาว่า พื้นที่ที่คุณจะต้องกักตัวคนเป็นจำนวนมากในพื้นที่แออัดเนี่ยและมีอากาศเย็นเนี่ย คุณจะต้องจัดการอย่างเด็ดขาดในระยะแรก แต่พื้นที่ที่มีพฤติกรรมทางสังคมของมนุษย์ซึ่งมีความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นไปเรียนหนังสือไม่ว่าจะเป็นไปทำงานเนี่ย คุณต้องให้เขาใช้ชีวิตตามปกติ และคุมตัวเลขการระบาดและตัวเลขผู้เสียชีวิตได้ไปพร้อมๆกัน จะให้ผมอยู่นิ่งเงียบเรื่องนี้ฮะไม่มีวันฮะชาติหน้า นี่เป็นความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งมา เพราะคุณทำลายเศรษฐกิจด้วยนโยบายของคุณเอง วันนี้ผมเห็นภาพคนไปเป็นแทบจะต้องเป็นขอทาน เข้าคิวรับของรับอาหาร ทั้งๆที่เขาเป็นผู้มีรายได้น้อยเขาหากินได้ คุณทำให้เขาทำมาหากินไม่ได้ คุณทำให้เขาทำมาหากินไม่ได้จนเขาต้องกลายเป็นคนที่ขอทานจากรัฐ มันมีอะไรที่แย่ไปกว่านั้น เสร็จแล้วไม่ได้พูดถึงคนยากคนจนนะซึ่งหมดรายได้ไปเลยเนี่ย คนที่มีฐานะร่ำรวยรอบนี้ที่คิดว่าตนเองรอดนะคุณไม่รอดแล้วฮะ คนที่ยังไม่ตกงานคุณก็อาจจะตกถ้ารัฐบาลไม่ถอยและเปิดเศรษฐกิจ มนุษย์เงินเดือนก็จะถูกหั่นเงินเดือนผู้ประกอบการซึ่งเขามีร้านอาหารเขามีโรงแรม เขามีผับบาร์เนี่ยที่โดนปิดเพราะเคอร์ฟิวเนี่ยเขาไม่มีรายได้เหลือคนขับแท็กซี่คนขับตุ๊กๆคุณคิดว่าเขาเหลือวันละกี่บาท แล้วก็มีคนประเภทที่ชอบถามว่าปลื้มคุณจะโวยอะไร เฮ้ยผมต้องโวยเพราะว่านี่มันคนทั้งประเทศ ผมไม่เป็นห่วงตัวเองนะฮะตัวเองผมไม่เป็นอะไรนะฮะ มันไม่ใช่ประเด็น คนที่ถามอย่างนั้นได้แสดงว่าคิดถึงแค่ตัวเองไงขออภัย ลูกหลานทั้งประเทศจะไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ที่มันนั่งชงกันก็คือให้ศึกษาแนวทางในการเรียนออนไลน์คุณจะบ้าเหรอฮะ คุณจะเรียนออนไลน์เด็กไทยทั้งประเทศเนี่ยทั้งทั้งที่ปกติเวลาไปโรงเรียนเนี่ยครูหนึ่งคนสอนสี่สิบคนเนี่ยจะให้อยู่ที่บ้านและใครนั่งประกบใครจะนั่งประกบ เน็ตเร็วพอไหม คอมพิวเตอร์ดีพอไหมที่จะเรียนออนไลน์ฮะ มีเด็กกี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยที่นั่งที่บ้านมีผู้ปกครองนั่งข้างๆเป็นครูได้ แล้วเรียนออนไลน์ได้ เน็ตเร็วพอคอมดีพอเสถียรพอและทั้งเด็ก และผู้ใหญ่รู้เทคโนโลยีมากพอที่จะสื่อสารผ่านคอมพิวเตอร์และโทษทีฮะ ใครไปคิดไอเดียวิลิศมาหราที่บอกว่าให้เรียนผ่านช่องทีวีฮะ ใครไปคิดมาฮะเรียนผ่านทีวีเนี่ย หรือเรียนผ่านโทรศัพท์ผมได้ยินมีที่ปรึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการคนหนึ่งบอกว่าเรียนผ่านโทรศัพท์เฮ้ยคุณ คุณอย่าบ้าฮะอย่าประสาท มันเกินไปรอบนี้ ตัวเลขติดเชื้อ แต่ละวันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นประเทศอื่นนะ เป็นประเทศอื่นเนี่ยตัวเลข ตัวเลขผู้เสียชีวิตเท่าตัวเลขผู้ติดเชื้อของเราเนี่ยนะฮะ เขายังเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจหมดเลย สบคอยู่ในโลกแห่งความจินตนาการว่านี่คือนิวยอร์กนี่คืออิตาลี นี่คือฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเนี่ยพฤษภาคมยังเปิดเรียนเลยอเมริกาหลายมลรัฐเขาก็เรียนหนังสือกัน แล้วโทษทีคนที่นั่งเถียงกับผมเรื่องนี้นะฮะคุณไปคุณไปศึกษาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ฮะ โรคนี้ไม่เคยระบาดในสถานศึกษาในโรงเรียน และต่อให้มีผู้ซึ่งมีอายุน้อยและร่างกายแข็งแรงติดเชื้อ ก็รักษาได้โรคนี้ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อเด็ก คุณจะไปควานหา headline ของ Daily Mail ของอะไรมาก็ได้แต่ว่าที่นู่นเขาพยายามสร้างความตื่นตระหนกแต่ว่าโรคนี้หลักๆโจมตีผู้ซึ่งอยู่ในวัยชราร่างกายอ่อนแอ มี pre-existing condition มีอาการแทรกซ้อน ผมไม่อยากที่จะมานั่งใส่อารมณ์พูดกับเรื่องนี้นะแต่ว่าในวันนี้มัน มันทุเรศฮะ ไม่ไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องไม่ต้องบอกให้ผมไม่ต้องวิจารณ์ ผมจะรณรงค์ให้คุณต้องเปิดโรงเรียนให้เด็กไทยได้เรียนหนังสือและ เปิดเศรษฐกิจให้คนที่เขาทำมาหากินกลางค่ำกลางคืนเนี่ยทำมาหากินได้เพราะโรคนี้มันไม่ได้ระบาดแล้ว และต่อให้มันระบาดฟังชัดๆนะฮะคนที่กลัวต่อให้มันระบาดถ้าระบาดแค่นี้นะฮะ ก็คุมอยู่ ตื่นได้แล้ว มันเกินไป สวัสดีครับทุกคนที่ติดตาม ผมทาง Voice ที วี นะครับก็เพิ่งเพิ่งทำรายการสดเสร็จนะครับ Wake Up Thailand นะครับออกมาเดินอยู่ข้างนอกเห็นแดด อากาศดีนะฮะเลยอยากจะใช้เวลาตรงนี้พูดคุยกันนิดนึง สองสามเรื่องนะฮะเมื่อกี้เพิ่งดูโพสต์ของคุณวาสนานานุ่วมที่เขาแชร์มาว่าโรงเรียนนายสิบเนี่ยเตรียมเปิดแล้ว แล้วก็มีกิจกรรมการมอบตัวในวันนี้นะครับซึ่งซึ่งก็ดีแล้วก็ก็มีการใส่หน้ากากพลาสติก แล้วก็มีการใส่ face เป็น face shield นะฮะที่เข้าใจว่านักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองก็ทำซึ่งซึ่งก็เหมาะสมแล้วก็มีหน้ากากเป็น surgical mask ด้วย คือนั่นคือตัวอย่างของการสร้างวินัยที่ถูกต้องและคุณสามารถทำอย่างนั้นได้ ในสถานการศึกษาเอาจริงๆแล้วโรงเรียนของภาคเอกชนส่วนใหญ่เขามีความพร้อมในเรื่องนี้มาก นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไทยโรงเรียนอินเตอร์ สถาบันการเรียนพิเศษต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเจลล้างมือและการใส่หน้ากากเนี่ยเขาให้ทำอยู่แล้ว นอกเหนือไปจากนั้นนะครับผมยังยืนยันเหมือนเดิมเพราะว่ามันเพิ่งมีงานรายงานในอังกฤษ ว่ามีคนไปทำงานวิจัยมามาทั้งหมดเจ็ดสิบแปดรายงานด้วยกัน แล้วโดยเฉพาะยิ่งรายงานในจีนด้วยซึ่งเขาไปทดสอบตรวจดู แล้วก็สืบสาวราวเรื่องมาทั้งหมดตกลงแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยที่ติดเชื้อมาแล้วก็ไปแพร่เชื้อให้ผู้อื่นติดเนี่ย ไม่มีเลย ส่วนในกรณีที่เป็นข่าวในสหรัฐอเมริกาในบางกรณีซึ่งเด็กติดเนี่ยถือว่าน้อยมากคือหายากมาก และแทบจะไม่มีเลยนะที่ติดแล้วมีอาการสาหัสถ้ามีคือมีกรณีพิเศษที่มีอาการอื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตามความเป็นจริงและตามหลักวิทยาศาสตร์ ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะต้องปิดสถานการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นประถมหรือมัธยมต้นมัธยมปลายและมหาวิทยาลัยเนี่ย ศักยภาพของเด็กในการเรียนผ่านคอมพิวเตอร์แบบ e-learning ยังพอไหว ถ้าจำเป็นจริงๆซึ่งณเวลานี้จริงๆแล้วในราชอาณาจักรไทยก็ไม่จำเป็นเพราะโรคมันไม่ได้ระบาดแล้วตัวเลขติดเชื้อล่าสุดตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมและจำนวนผู้ซึ่งรักษาอยู่ในโรงพยาบาลก็น้อยมาก ล่าสุดวันนี้รักษาอยู่ในโรงพยาบาลเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคนตายไม่มีวันนี้ตายสะสมห้าสิบสี่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาวันนี้กี่คนหกคน ผมเน้นย้ำอีกครั้งนะฮะผมไม่จับประเด็นเรื่องเรื่องการเปิดโรงเรียนถ้าผมไม่แน่ใจตั้งแต่แรก นะฮะไม่ต้องยกตัวอย่างเดนมาร์กไม่ต้องยกตัวอย่างสวีเดนก็ได้ เอาฝรั่งเศสเนี่ย ตัวเลขขนาดฝรั่งเศสนะฮะ สัปดาห์หน้าเดือนหน้าโรงเรียนเปิดแล้ว ของเราเลื่อนไปกรกฎาคมตามจริงผมก็ไม่บ่นนะกรกฎาคม แต่เสร็จแล้วรัฐมนตรีศึกษาบอกว่ากรกฎาคมเนี่ยเลื่อนไปแล้วจะให้เรียนจากที่บ้าน e-learning ยกเว้นตัวเลขเหลือศูนย์ คุณจะต้องให้ศูนย์ติดต่อกันกี่วันฮะสิบสี่วันเหรอฮะ มันเป็น magic number มาจากไหนฮะ ผมไม่เอาด้วยแล้วฮะ นี่ผมยังไม่ได้พูดเรื่องเศรษฐกิจนะ การบริหารเรื่องเศรษฐกิจ ในยุคพลเอกประยุทธ์การเยียวยาผมพูดคำเดียว ไม่มีวันทำได้สำเร็จ บิ๊กตู่ขาดวิสัยทัศน์ทางด้านเศรษฐกิจมากพอที่จะ carry พยุงประเทศในยุคที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่แย่ที่สุดตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้ง ไม่มีทาง นั้นก่อนอื่นหนึ่งเปิดโรงเรียน ให้เด็กได้ไปเรียนหนังสือ สองเยียวยาให้เสร็จภายในเดือนนี้ ต้องลงรายละเอียดทำให้ได้ คุณเห็นรปภไปรวมตัวกันคุณเห็น เมื่อกี้ดูเวกับไปฮะพนักงานที่เขาต้องต้องถูกปลดงานจากรถร่วม รถเมล์ คือเรื่องนี้มันต้องลงรายละเอียดแล้ว ถ้าคุณลงรายละเอียดพวกนี้ไม่ได้คุณไม่ต้องเป็นรัฐบาล แล้วผมก็ไม่รู้คุณจะไปหาใครที่มีวิสัยทัศน์ดีมากเพียงพอที่จะที่จะเก่งพอที่จะพยุงเศรษฐกิจประเทศหลังจากนี้ได้แต่กลับมาซึ่งอันนี้เดี๋ยวเป็นโจทย์เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยมาหานายกกันว่ามันต้องเปลี่ยนนายก แล้วผมไม่แคร์ว่ามันจะเปลี่ยนด้วยวิธีการประชาธิปไตยหรือวิธีการแบบใดก็ตามแต่ต้องเปลี่ยนนายก ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า วินัยของประชาชนนั้นมี คนไม่ได้โง่ เรารักษาระยะห่างได้ถ้าภาครัฐ ช่วยเหลือ แต่ภาครัฐต้องเลิกกล่อมให้คนกลัว ผมได้มีโอกาสฟัง ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาด epidemiologist ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของหัวหน้าทีมที่สวีเดนเขาให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ในสื่อในอังกฤษนะฮะสื่ออังกฤษเนี่ยเขาพยายามที่จะวาดภาพว่าโมเดลสวีเดนมันไม่ค่อย work โมเดลอังกฤษล็อกดาวน์แบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย เขาสัมภาษณ์ปรากฏว่าที่ปรึกษาของหัวหน้าทีมแพทย์ที่สวีเดนเนี่ยเขาก็บอกว่า เฮ้ย ตกลงแล้วเนี่ยที่สวีเดนเนี่ยเราเราเชื่อว่า the people are not stupid เราเชื่อว่า the people are not stupid ถามว่ารัฐบาลไทยเชื่อ ว่าประชาชนไม่โง่ไหม ถ้าเชื่อว่าประชาชนไม่โง่คุณให้สิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพเขาได้คุณเขาจะได้ไม่นั่งมามานั่งทำตัวเป็นคนซึ่งมานั่งขอทานจากคุณ ปรับคำพูดนิดนึงนะเดี๋ยวคนจะตีความผิด นายกรัฐมนตรีต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนด้วยวิธีการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยยังไงมันก็คงจะไม่ work อย่าไปทำ แต่มันอยากใช่ไหมผมคิดว่าหลายคนอยากนะ แต่ว่ามันมันมันคงไม่เป็นไปในทางนั้นเพราะฉะนั้นเปลี่ยนด้วยวิธีการประชาธิปไตยนิดหนึ่งขอขอถอนคำพูดคืนนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นสนับสนุนแนวทางที่เป็นการใช้อำนาจพิเศษนะฮะไม่ได้สนับสนุน คือคือในวันนี้เนี่ยนะฮะ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว ไม่ได้อยู่แล้ว ผมเข้าใจว่าฝ่ายซึ่งมีอำนาจต้องการใช้สถานการณ์นี้เพื่อคุมพฤติกรรมคนในสังคมต่อ ผมแทบจะเข้าใจด้วยกันว่าเขาต้องการทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะต้องการคุมทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าผมบอกเลยว่าคุณอย่ามาตั้งดัชนีบ้าๆบอๆแล้วมานั่งหลอกคนไทย ว่าเฮ้ยต้องทำตัวดีๆนะ ถ้าคุณลดกาดทำตัวไม่ดีคุณจะไม่ได้ออกไปกินข้าวในห้างนะปลายเดือนนี้เพราะว่าเฟสสองจะไม่มา คุณไม่มีสิทธิ์มาใช้วาทกรรมอย่างนั้นกับเรา คุณไม่ได้เป็นนายเรา เราคือนายคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ใช้วาทกรรมอย่างนั้นเหมือนกับเราเป็นเด็ก นะเพราะฉะนั้น ตั้งสติกันเลิกกลัวไวรัสนี้โรคนี้ในที่สุดวันหนึ่งในอนาคตก็อาจจะมีวัคซีนเห็นออสเตรเลียบอกว่าอาจจะมีภายในปีนี้มีไม่มีไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญคือหยุดแพนิคโรคนี้รักษาได้ยกเว้นซะว่าคุณมีอาการขั้นพื้นฐานที่ร่างกายอ่อนแออยู่แล้วและคุณอยู่ในวัยชราคุณจะต้องกักบริเวณตนเอง แต่มันไม่มีประเทศไหน ในโลกซึ่งควรจะใช้นโยบายการกักบริเวณผู้ซึ่งมีร่างกายแข็งแรง หลายประเทศเดินผิดในรอบนี้และค่อยๆทยอยคลายมาตรการ ของไทยถ้าบล็อกช่วงแรกกักบริเวณช่วงแรกทุกคนพอเข้าใจได้ แต่ถ้าทุกคนเดือดร้อนกันขนาดนี้อัตราการฆ่าตัวตายสูงขึ้น ลดการจ้างงานสูงขึ้น ธุรกิจล้มละลายสูงขึ้นเฮ้ยมันไม่คุ้มแล้วฮะ มันไม่คุ้มมันไม่เป็นดีเบตอีกต่อไปว่ามันคุ้มหรือเปล่ามันไม่คุ้มแล้ว นะเพราะฉะนั้นรัฐบาลปรับท่าที ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องทำเนี่ยเริ่มทำได้แล้ว ไม่งั้นนานไปกว่านี้เนี่ยหลุมที่คุณขุดมาเนี่ยมันจะลึกลงไปมากขึ้นเรื่อยๆสวัสดีครับ